การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนบ้านแบบนี้ผมไม่ต้องการหรอก นี่คุณยศ เดี๋ยวนี้นะคุณไม่เคยอยู่ติดบ้านเลย ฉันรู้นะว่าคุณแอบไปมีอีหนงอีหนูแอบซุกซ่อนเอาไว้น่ะ
นี่ยูรี นั่นมันก็เรื่องส่วนตัวของผมนะ
คุณทำแบบนี้กับฉันได้ยังไงกัน นี่เป็นสภาพแวดล้อมปกติที่ผมต้องเผชิญอยู่ทุกวัน บ้านที่มันไม่ใช่บ้าน
พูดมากนักนะคุณยูรี รู้ไหมว่าคนที่พูดมากนะมันจะต้องโดนยังไง
โอ้ยหยุดนะ นี่คุณเมามาอีกแล้วใช่ไหม ผมต้องทน แต่พอผมได้ยินพ่อทำร้ายแม่ ผมก็ทนไม่ไหวทุกที
ในเมื่อพูดจาไม่รู้เรื่อง มันก็ต้องลงไม้ลงมือแบบนี้แหละ
คุณมันเลวที่สุดเลยคุณยศ
ยังจะปากดีอีก
หยุดนะครับพ่อ อย่าทำร้ายแม่แบบนี้อีก
ไอ้เหนือเป็นแค่ลูก เอ็งอย่ามาพูดมาก
เหนือกลับเข้าห้องไป
ใช่ เอ็งน่ะกลับเข้าห้องไป นี่มันเรื่องของผู้ใหญ่ ไปบ้าเล่นเกมอะไรของเอ็งโน่นไป
ผมเบื่อ เบื่อเหลือเกินกับบ้านหลังนี้ สิ่งเดียวที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของผมเอาไว้ได้ นั่นก็คือเกม เพราะโลกในเกมผมเป็นที่ยอมรับ และผมก็รู้สึกอบอุ่นใจมากกว่าชีวิตจริงด้วยซ้ำ จากนั้นมาผมก็กลายเป็นเด็กมีปัญหาและติดเกม แม่น่ะไม่เคยสนใจสภาพของผมหรอก เพราะว่าแม่มัวแต่ไปรบราฆ่าฟันกับบรรดาผู้หญิงที่มายุ่งกับพ่อ อย่ามากวางนะคุณยศ ฉันจะจัดการมัน
กลับบ้านไปเดี๋ยวนี้นะยูรี
นี่ขนาดว่าผมไม่ได้ไปโรงเรียนติดต่อกันหลายวัน พ่อกับแม่ก็ยังไม่รู้เลย จนกระทั่งอาจารย์โทรมาบอกนั่นแหละ
ไอ้เหนือ อาจารย์ที่โรงเรียนเขาโทรมาบอกว่าเอ็งไม่ไปโรงเรียน
ก็พ่อเองไม่ใช่เหรอครับ ที่ผลักไสไล่ส่งให้ผมมาเล่นเกมน่ะ
ไอ้นี่ ไอ้ลูกคนนี้ ยอกย้อนพ่อนักนะ จะไปไหนก็ไปเลย
ก็ดี ผมเองก็ไม่อยากอยู่มันแล้วไอ้บ้านหลังนี้ เหนือกลับมา นาทีนั้นผมตัดสินใจหนีออกจากบ้าน และผมก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่ร้านเกม หลายคนคงจะสงสัยสินะครับ ว่าผมกินอยู่ยังไง และเอาเงินที่ไหนใช้ ผมมีเพื่อนในเกมที่รับรู้ปัญหาของผมมาตลอด คอยโอนเงินมาช่วยเหลือ ผมอยู่ที่นั่นนานเป็นเดือน วันหนึ่งผมลงมาซื้ออาหารที่ร้านอาหารข้างๆตึก เมื่อผมเห็นภาพครอบครัวที่นั่งกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างสุขสันต์ ผมรู้สึกสะท้อนใจตัวเองที่ผมไม่เคยมีโอกาสแบบนั้นเลย ผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าผมมีภาพแบบนั้นครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เหนืออยู่ที่นี่เองเหรอลูก แม่ตามหาลูกตลอดเลยนะ แม่ กลับบ้านเราเถอะลูกเหนือ แม่อยากให้ลูกกลับบ้าน แม่ครับ แต่ว่าพ่อ เหนือ พ่อของลูกนะ่ะ ตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งตับ ระยะสุดท้ายนะลูก ฉันพาลูกมาหาคุณแล้วนะ คุณยศ
เหนือมาหาพ่อแล้วเหรอลูก พ่อขอโทษ
ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ พ่อรักษาตัวเองให้หายเถอะนะครับ
โรคที่พ่อเป็นมันคงไม่หายหรอกลูก ยังไงพ่อก็คงอยู่ได้อีกไม่นาน ก็สมแล้วล่ะ นี่มันเป็นเวรกรรมที่พ่อทำไว้กับลูกและแม่ของลูก
อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับพ่อ ผมเองก็ต้องขอโทษพ่อด้วยครับ ที่วันนั้นผมหนีออกจากบ้านมาแบบนี้
เหนือลูก ลูกสัญญากับพ่อนะ ว่าลูกจะกลับไปเรียนหนังสือ
ได้ครับพ่อ ผมสัญญา ดูเหมือนว่าผมจะได้บ้านที่ผมต้องการกลับมาแล้วล่ะ จบแล้วค่ะ เรื่องนี้นะคะเกิดจากสามหัวข้อเลยนะคะ นั่นก็คือบ้านหลังนี้ฉันไม่ชอบ เด็กติดเกม และเด็กมีปัญหาค่ะ ขอขอบคุณน้องโมบาย น้องแก้มที่แนะนำเข้ามานะคะ และน้องอีกคนพี่ไม่ทราบชื่อต้องขอโทษด้วยค่ะ ฝากทุกคนที่ชื่นชอบผลงานพี่เข้ามากด subscribe กดกระดิ่งช่องเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย